สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้นะครับ Superjeng Family นะครับ พาทุกท่านมาที่ อ่างเก็บน้ำโป่งจ้อนะครับ บรรยากาศครับตอนเย็น ก็มาแทนที่ของน้าติ๊กนะครับวันนี้ <laughs> น้าติ๊กได้หลายแต้มนะครับวันนี้ ตอนแรกว่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ทันนะครับ ก็ น้าติ๊กว่ามาเย็นนี้เลยนะครับ ก็เลยรีบมาเลยนะครับ ก็ตามมาที่หมายของน้าติ๊กนะครับ ก็ น้าติ๊กจะออกเย็นนี้แล้วนะครับ ก็ บรรยากาศดีครับ น้ำนิ่งดี ลมไม่แรงนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ แต่น้าติ๊กก็ได้ไปเยอะเลยนะครับสำหรับพี่ติ๊กนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นยี่สก นวลจันทร์นะครับ ก็ไซส์แว้นๆนะครับ หลายตัวเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะพักแรมที่นี่กัน1คืนนะครับ ก็มาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกับ Superjeng Family นะครับ นี่นะครับ เย็นนี้คิดว่าน่าจะไม่ทันได้ตีเบ็ดนะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันได้ตีเบ็ดหรือไม่นะครับ ก็ หาสถานที่กางเต็นท์นะครับ เพราะว่าเอาเต็นท์ใหญ่มาด้วยนะครับ ก็เอาเด็กๆมาด้วย ก็ หาที่กางเต็นท์ดีๆหน่อยนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผลงานเป็นยังไงนะครับ กับโป่งจ้อนะครับ มาดูผลงานของพี่ติ๊กครับ นี่ครับ2 วัน 1 คืนของพี่ติ๊กนะครับ นวลจันทร์นะครับ พี่ใกล้น้ำนะพี่
ได้ ได้เหรอ
ได้ เที่ยงอยู่ เที่ยงพี่เที่ยง หนักไปเลย เรียบร้อยนะครับผลงานของพี่ติ๊กครับ นวลจันทร์ยี่สก ตะเพียนนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็เรามาถึงที่นี่ ตอนเย็นแล้วนะครับ ก็มา ต่อหมายของพี่ติ๊กนะครับน้าติ๊กนะครับ ก็พี่ติ๊กก็ได้ไป น่าจะเป็น10นะครับ ก็เป็น ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นนวลจันทร์นะครับ ยี่สกก็มีบ้างนะครับ ก็ประมาณไซส์แว้นนะครับ ประมาณโลกว่านะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ วันนี้ Superjeng Family ก็ พาครอบครัวมา จุดตรงนี้นะครับ มืดเร็วมากครับมาถึงนี่4 โมงกว่านะครับ ก็ เพื่อจะกางเต็นท์แล้วก็ตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับ ก็ตอนนี้ เตรียมสถานการณ์ไว้นะครับที่นี่โป่งจ้อนะครับตอนกลางคืน ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับก็พี่ติ๊กก็บอกไว้ แต่เราก็ตีทิ้งไว้นะครับก็ ช่วงนี้ก็รับประทาน มาม่านะครับความจริงวันนี้เตรียมเนื้อย่างมานะครับแต่ว่า เมื่อกี้ก็มีเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยนะครับก็ พอดีผบ.ปวดท้องนะครับ น่าจะอาหารเป็นพิษนะครับ ก็ ต้องเหยียบรถออกไป นู่นนะครับ ปากทางเจริญนะครับโอ้โหไปซื้อยา แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีนะครับนี่ก็ เก็บ2 ทุ่มนะครับ ก็เลยไม่ได้ ย่างเนื้อนะครับ ก็เด็กๆก็นอนอยู่ข้างในนะครับผบ.ก็สลบไปเรียบร้อยนะ น่าจะเพลียนะครับเข้าห้องน้ำไปหลายรอบเลยนะ ก็อาหารเป็นพิษนะครับ เหตุสุดวิสัยนะครับไม่ได้เตรียม ยาแก้ท้องบิดมานะครับก็จำเป็นต้องวิ่งออกไปนะครับ ก็เยอะเลยนะครับพี่ๆนานาเขา อยู่กันเต็มเขื่อนเต็มอ่างเลยนะครับ เนี่ยรอบๆเรานะครับก็ ตรงนี้ก็มีนะครับเยอะเลยนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม นะครับเช้านี้ที่โป่งจ้อนะครับ บรรยากาศเย็นมากครับ โอ้โห ไอออกปากเลยนะครับ ก็เช้าๆวันนี้ก็มีพี่ๆนาๆเข้ามากันเต็มอ่างเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ นี่ก็ตีเบ็ดไปแล้ว4 คันนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีแต้มไหมนะครับ ก็บนสันเขื่อนก็เพียบเลยนะครับ นี่ครับ ข้างๆก็เยอะนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับพี่ๆนาๆเขาอยู่กันเต็มเลยนะครับ ครับก็ บรรยากาศเช้านี้ที่โป่งจ้อครับ ก็อย่างที่บอกครับเรามาแทนที่ของพี่ติ๊กเมื่อวานนะครับก็ พี่ติ๊กก็เมื่อวาน นอนไป1 คืนนะครับ ออกไปเมื่อวานนะครับแกนอนคืนวันศุกร์นะครับก็ออกไปวันเสาร์นะครับก็เย็นวันเสาร์ผมก็ เข้ามาแทนนะครับ หมายของพี่ติ๊กนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตีเบ็ด จริงจังก็ตอนเช้าเนี่ยครับเมื่อคืนมันมืด ก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอาหารนะครับ เมนูเช้านี้นะครับ น่าจะเป็นหมูย่างนะครับ ก็เมื่อวานเตรียมหมูมานะครับ แต่ว่า เกิดเหตุสุดวิสัยเล็กน้อยนะครับ ก็พอดีผบ.ปวดท้องนะครับ อาหารเป็นพิษนะครับ ก็เลยต้องรีบออกไป นะครับ หาซื้อยานะครับ ก็กลับมาอีกทีก็2 ทุ่มกว่า ก็เลยกินมาม่าครับเมื่อคืน อาหารญี่ปุ่นไปนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Superjeng Family นะครับก็ อาจจะอุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ ก็เอาเด็กๆครอบครัวมาด้วยนะครับ นี่นะครับแคมป์ของเรานะครับ มุมเล็กๆนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็อาการวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไว้
เรือ
ไว้ ไว้
ใส่มอเตอร์ไกด์อะ
เจอกัน
เด็กน้อยทำงานได้ไหม ปกติก็พบกับผู้การแล้วนะ
กันหน่อย กันเนี่ย กันเนี่ย
แต้มที่ ไม่4ก็5นะครับจำไม่ได้แล้วครับ คืนอีกแล้ว ก็ใสสวยอยู่นะครับ
ถอยถอยถอย
เออ ก็มาตักเอา หยุดด้วย โอ้ ตัวบ้าหึ่ม จะไปใส่เกิบลงไปอย่าง
โอ้น้ำกัน
เอ้ย ลงได้ขึ้นได้ นี่ยัง
ลิงปุ๊บ ยังบะ
ยัง ปลา คุณย่าได้ปลา
ไปหวันกับลิงยังไง
คุณย่าได้ปลาไปปลาส้มแล้วลูก
อันเนี้ยนนจัน
เออ
ว้าว เปียกน้ำไปแล้ว
โซ่หน่อยโซ่หน่อย
ใครวะ
อืม
สุดยอดครับ
แต่มันตั้นตอนเยอะนะตั้นตอนไปตัก
แล้วมันปุ๊บลุดแล้วพุด ปลายังติดอยู่ ฮะ ก็ลืมของครับติดโกบหลังอยู่ มันหวังจะดิ่งครับ
หิว หิว
ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ กับการตั้งแคมป์ปิกนิกของ Superjeng Family นะครับ นี่เรามาแคมป์กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เนี่ยครับยอดเยี่ยมนะครับผบ.แล้วก็เด็กๆนะครับ เด็กๆน้องพิงพินหลับต่อแล้วนะครับ <laughs> ยอดยิ้มอะไรล่ะครับ <laughs> ยอดเยี่ยมมีความสุขมากเลยนะครับ ก็บรรยากาศการตั้งแคมป์นะครับ มานอนริมน้ำนะครับที่โป่งจ้อนะครับ อ่างเก็บน้ำโป่งจ้อที่ดอยหล่อนะครับ ก็เข้ามาทางดอยหล่อนะครับ แต่น่าจะเป็นอุทยานตาม GPS นะครับ เป็นอุทยาน เขตอำเภอแม่วาง นะครับ ก็ยังงงๆอยู่นะครับ ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ ตั้งแคมป์ริมน้ำเลยครับ นี่ครับ เมื่อคืนเรามา ไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อวานเรามานะครับ ถึงตอนเย็นนะครับเรามาเปลี่ยนมือพี่ติ๊ก นะพี่ติ๊กออกแล้วเราก็เข้า ตรงหมายเดิมของพี่ติ๊กเมื่อวานนะครับ ก็ค้างแรมกัน1คืนนะครับ ก็เย็นนี้เราก็จะออกแล้วนะครับ มา ปิกนิกตั้งแคมป์แล้วก็ได้ตกปลาด้วยนะครับก็ อาการของการตกปลา นะครับ ก็อาการดีมากครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็มีอาการตลอดเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนปลานวลจันทร์นะครับ ก็กินทั้งวันนะครับ แต่ก็กินห่างๆหน่อยนะครับก็ ประมาณชั่วโมงนึงก็กดไปสัก เป็นชุดเลยนะครับกินทีนึงก็คือกินติดกันหลายคันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะเอาผลงานนะครับที่เรามาตั้งแคมป์ริมน้ำแล้วก็ได้ตกปลานะครับ เอามาฝากให้ดูนะครับว่าเราได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ก็ สถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนที่เรากลับมาเราจะเก็บขยะทั้งหมด นะครับเก็บใส่ถุงดำนี้แล้วก็เอากลับไปด้วยนะครับเพราะว่า มันก็มีอันเก่าของ พี่ๆนานาเขานะครับที่เขามาตก ปลาตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะปลากินนะ ทันหรือไม่ไม่ทัน เมาอู้นะเบ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับปลากินครับแล้วก่อนที่มีที่วางนะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ จะ6 โมงแล้วนะครับตอนนี้ทยอยเก็บของเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นรถนะยังค้างเต็นท์ใหญ่อยู่นะครับ ก็ ของส่วนใหญ่ก็รวมๆไว้ในถังหมดแล้วนะครับ ก็ตอนเย็นก็ยังมีอาการอยู่นะครับ ก็ว่าจะเก็บของขึ้นรถแล้วนะครับแต่ว่า ชั่วโมงทองนะครับเดี๋ยวรอให้มันใกล้หมดเวลานะครับ เนี่ยจะ6 โมงแล้วนะครับ ประมาณ6 โมง6 โมงกว่านิดๆมันก็คงจะมืดแล้วนะครับ ยังมีอาการอยู่สำหรับ การตกปลานะครับในการแคมปิ้งในครั้งนี้นะครับก็ เรายังนี่ครับ เรายังลุ้นกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เอาให้มันถึงที่สุดนะครับ ปลายังมีดึงอยู่นะครับ ที่เห็น ทุ่นถ่วงตรงนี้ไว้นะครับ ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ พี่ๆนะเขาก็ยังอยู่นะครับคนที่อยู่ต่อก็อยู่นะครับคนที่ จะออกก็มีนะครับคนที่จะเข้าใหม่ก็ มีเข้ามานะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยว ก่อนจะมืดเดี๋ยวจะ ยกขึ้นมาให้ดูนะครับ น่าจะประมาณ10 กว่าได้นะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นตะเพียนนะครับ แล้วก็มีนวลจันทร์บ้างนะครับ แต่วันนี้นวลจันทร์ตรงนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เห็นคุณลุงที่เขาเก็บเงินนะครับก็ เขาบอกว่า ตรงสันเขื่อนนะครับ วันนี้นวลจันทร์ไปอยู่ตรงสันเขื่อนนะครับ สายชิงหลิวได้เยอะเลยนะครับวันนี้ ก็ที่นี่ก็สนุกดีนะครับ หน้าดินกินดีมากครับก็กินทั้งวันนะครับ จนกว่าตะวันจะลับขอบฟ้านะครับตอนนี้ก็เริ่มจะนิ่งๆแล้วนะครับไม่ค่อยดึงละเมื่อกี้ยังมีดึงอยู่นะครับก็ลุ้นกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับนี่ครับตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เนี่ยจะ6 โมงแล้วนะครับ ครับก็ก่อนที่มันจะมืดนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับผลงานที่เรามาตก ในทริปนี้นะครับ เนี่ยระแวงมากเลยนะครับระแวงก็คือ ตอนนี้คันนี้เริ่มจะมีอาการนะครับเนี่ยคันนี้คันที่3นี่นะครับ ปลามีอาการเหมือนจะดึงนะครับก็เลยระแวงไปหน่อยนะครับ ดูคันเบ็ดไปด้วยนะครับแล้วก็ดูผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะมืดนะครับ นี่นะครับ ก็คร่าวๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่กลับนะครับก็เลยไม่อยากจะดึงขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณ10 กว่าตัวได้นะครับ ผลงานวันนี้นะครับทริปนี้ก็สนุกดีมากนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยพอสมควรเลย นะครับรถเราจอดตรงนี้นะครับนี่ครับ หมายของเรานะครับโอ้โห ก็ พาชมนิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับ ก็มีผบ.กับเด็กๆ2 คนนะครับ กลางคืนเย็นพอสมควรครับ ก็ตอนนี้เริ่มเก็บเต็นท์แล้ว ก็ เดี๋ยวยังไงถ้ายังไม่มืดแล้วก็ พอจะถ่ายได้ตอนที่เราจะกลับตอนยกขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ ที่ท่านรับชมมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ จากบ้านมาถึงนี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 40 นาทีได้นะครับ เท่าที่ดู GPS นะครับ ไม่ไกลนะครับ ก็เผื่อเก็บของสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็รถอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สนุกมากนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ Superjeng Family นะครับ ก็จะได้ลงอัปเดตให้ท่านนะครับ ได้รับชมติดตาม ความสนุกของครอบครัวของเรานะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับ โอเคครับ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณครับ